มหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรเกษตรเตอร์เน็ตเวียมสามตำเกษตรกองกลุ่มภาคกลางปริมณฑล วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาจังหวัดนครปฐม
พบกับสินค้าดี ผลิตภัณฑ์เด่น ธุรกิจดัง จากจังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ อาทิสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ ส่งตรงจากผู้ผลิต มีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดังต่อไปนี้ ปทุมธานี บ้านพัฒนาสมุนไพร เจ็ดสมนยำแหนมข้าวทุ่มปทุมทอดปันคลิปนิตยาสาคูต้น สุขใจมีกรอบสมุนไพรสูตรโบราณธัญญนันท์ผ้ามัดย้อม บ้านแม่เย็นแป้งน้ำเย็นและสเปรย์ปรับอากาศ อาภรณ์ดี วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเป๋าหนังแท้ วิสาหกิจชุมชนรวงข้าว บริษัทนอตเตอร์เชียร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด แม่ยังกะสิงโต ร้านโผชิแมก่อนไพลินลุงใหม่อร่อยจัง บริษัทไลท์บลัคฮอสไวเนอรี่จำกัด ชินเองบายออยเอง อัธมาสกราฟเป่าผ้ากันน้ำ แฮปปี้จูสน้ำอะโวคาโด นนทบุรี ซูเปอร์ไฮสแล้วยิ้ม โนมูสูพาวดีเสื้อผ้าสำเร็จรูป คอตทอนชิลบีบีเจมจูลรี่ ประธานบริษัททิพย์คนหนึ่ง ยินเน่งทิ้งจูจุธามาธิรินกระเป๋าแก้ว บริษัทสัตตบงชดตราบัวแดง ไทย จันสม บริษัทโอโทตาซัพพลายจำกัด สมุนไพรภูมันตรา ออดเกรียนฟิต วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแก้วภูผา บริษัทรีเซลแพลนจ กัด หจก. เอวาเดคอน พัฒเนเชอร์โปรดักชั่นเซ็นเตอร์เทรดดิ้ง ร้านลำวา สินลดา นครปฐม บ้านสวนปั้นแป้ง ปั้นศิลป์ คัตเจนะช็อป เสื้อปักมือเมโมบรานี ผ้าไทยแปรรูป กลุ่มสตรีบริการเพื่อการพัฒนาบ้านลานแหลม จักสานผักตบชวา มินเตียนาย ผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปัก ส้มโอสวนประวิทย์ เครื่องสำอางสมุนไพร แพรว่าขนมบ้าบิ่นลุงหง่อง สง่าภาพเขียน บริษัทบ้านเพลินฟู้ดจำกัด ขอบกอบตราไพทิพย์ มีกอบใบพลูแม่ผมเอง กลุ่มหัตถกมันคอนชื่นชุ่ม หัตถกองชุมชนลาวครั้งการบานดวก ปลากัดดีไซน์ พิพัฒน์พงษ์จูรี เข่งนกกร ขนมเบื้องโบราณ ศศิวิมลเครื่องหนัง วิสาหกิจชุมชนพลูฟ้า ผลิตภัณฑ์ผ้าเปลือกยางพาราชอ ก่อนอุ่นเคียพึ่ง รองเท้าหนังแท้นั้นลอง ยั่วยวนน้ำปลาหวาน สายพิณเครื่องหนัง ชูโรนโฮมเมดบายซอเจียง ยำปลาทูแซ่ สยามซอสันยกคันนี้จ้องคันละบอแยกบลี บริษัทครัวหาสัมปูนโปนะจำกัด สวนสันปอไข่จุลีโอโรแคกาแฟเจียโซเนมปันสายคิดอสัมจงลั่นของฟาดสมุดนพานพรำเปาปลางวนนนสมขอพาดแต่ปองานพันเสปอสวรรค์เคยไหม หนูตันหำข้าวสารไทยแม่งจากเวนีสตินแทนนีแกรนปนได้พอ ร้านประกอบอร่อยเฮ็ดสาหกิจชุมชนมนชรินเนิงอีเอ็นเทีย ปลาสมาน บริษัทสุริธามฟู้ดจำกัด ขนมเปี๊ยะปังหอมโลเบเกอรี่ เวลานะคะ เซียนเฮาส์อิงมอนชงลา ผู้ใจโหนพลัมสุริลกรัตตัดไทยจุกร้านตัดขายครัวสุขภาพ บริษัทขนมไทยโคมตาจำกัด ทิ้งคาอา เพื่อต่อปลาไข่เสียสาลงเย็ดมองค่ะ